สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคนก็หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราทำคลิปอ่า คิว แอนด์ เอ ไปนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะคะ ก็อ่า วันนี้ก็มีข่าวดีจะมาบอกดูผมเด้อผมมันเกิดมาใหม่อ่ะเออ วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกนะคะ ก็วันนี้ช่างนกออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเนาะก็รอติดตามดูที่ช่องสาวโบสายลุยนะคะ ก็นันตอนนี้แม่กับสาวนุ่นก็กำลังจะไปรับเสียนกอยู่นะคะ ก็เราจะมาทำคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะคะ ทุกคนก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบานันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านันใช้ iPhone ถ่ายนะคะ ทุกคน เออเนาะ ก็จะมาตอบคำถามกันที่คลิปแรกนะคะ ทุกคนก็อ่าคลิปแรกเนาะ อ่า เจนันคบกับเสียนิกบอกใครเป็นคนแรกแล้วบอกว่าอะไรนะคะ ก็นันคบกับเสียนิกเนาะนันก็คนที่รู้เป็นคนแรกใช่ไหมก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทนันนะคะ ก็ชื่อมูกับชื่อพิมพ์ก็คือเป็นเพื่อนสนิทนันเลยนะคะ ส่วนคนอื่นแล้วก็คนนอกรวมทั้งแม่ไปด้วยเนาะ ก็จะ น่าจะรู้ตอนที่เสียนิกไปรับไปส่งนันนะคะ ก็ เออเนาะก็ไปรับไปส่งนันได้สักพักนะคะ เพราะนั้นไปเรียนที่เมืองเออพี่เขาก็ยังไปรับไปส่งนันให้ตังค์นันไปเรียนเนาะก็ถ้าวันไหนที่เขาให้ตังค์นันไปเรียนเป็นอาทิตย์ใช่ไหมเออแต่ที่บอกว่าให้ตังค์ไปเรียนนี้ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ให้ตังค์นะคะ แม่ก็ให้นะคะ ส่วนสิ่งนี้ก็จะให้เป็นอีกส่วนต่างหากเนาะ เออนั่นแหละเนาะแม่นั้นก็จะบอกแม่นะว่าเออเนี่ย พี่เขาให้ตังค์นะให้ห้าร้อยเออแต่แม่ก็ไม่ได้สนับสนุนว่าให้เอาตังค์ของเสียให้ให้เอาตังค์ของเขานะ เพราะว่าแม่ก็จะบอกนันตลอดเนาะว่าไม่ต้องไปเอาตังค์ของเขาหรอกเขาทำงานมาเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเออ นั่นแหละเนาะแต่ว่านันก็ยังเอาอยู่อะไร <laughs> ก็ตอนสมัยเด็กเนาะทุกคนก็คือแบบ เราแบบยังไม่มีงานทำเป็นของตัวเองใช่ไหมแล้วแบบเราเวลาเราอยากได้อะไรเราก็ต้องขอพ่อกับแม่เอาเนาะแล้วสบจังหวะที่เออ พ่อกับแม่ก็เลยรู้นะคะ ว่าเราคบกันเนาะเออนั่นแหละก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงนะทุกวันนี้นะคะสี่ห้าหกปีแล้วนะคะ ก็ ก็คำถามที่สองเนาะอ่าอยากให้นันเล่าประสบการณ์ตอนคลอดเจ๊ติมนะคะ ก็นันก็จะบอกตอนนี้ก่อนเลยนะว่า ตอนนั้นท้องเจ๊ติมนะคะนันก็ฝากพิเศษกับที่คลินิกนะคะ ไม่ได้ฝากที่โรงพยาบาลเนาะก็ฝากพิเศษกับที่คลินิกเราแต่ละเดือนที่เราไปหาหมอหมอก็จะอัลตราซาวด์ให้เราดูลูกตลอดว่าลูกเราตัวยาวขนาดไหนแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว น้ำคร่ำเรามันขนาดไหนแล้ว เออนะคะ หมอก็จะประเมินให้นะคะ ว่าเราอะสามารถคลอดตัวเองได้ไหมนะคะ แล้วก็อ่านันฝากพี่นันฝากพิเศษเนาะก็จะมีค่าฝากพิเศษอีกต่างหากแต่ถ้าค่าฝากพิเศษนั้นจะไม่ขอบอกนะคะว่าเท่าไหร่เนาะก็นันฝากพิเศษเนาะหมอหมอใหญ่นะคะจะเป็นคนทำคลอดให้นันเองแล้วก็เป็นคนเย็บแผลให้เองนะก็ จะบอกว่าไว้ตรงนี้ก่อนนะว่าความอดทนคนเราเนาะมันมีมันแบบมันไม่เท่ากันนะคะทุกคนก็บางคนก็จะแบบว่าโอ๊ยปวดท้องปวดแบบ ปวดแบบคลอดลูกให้ปวดเหมือนจะตายไม่เอาอีกแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็คือมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ใครที่ฟังแล้วแบบเออยังมีคำถามว่ากลัวกลัวการคลอดลูกนะคะก็นันจะขอบอกตรงนี้เลยนะว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะคะ ก็นันปวดท้องตั้งแต่เช้าแล้วเนาะแต่ว่านันตอนนั้นเขาไปเกี่ยวข้าวกันหมดรวมทั้งสีนี่เขาก็ไปเกี่ยวข้าวกันหมดเนาะก็นันก็อยู่บ้านกันสองคนกับแม่นันก็ไม่บอกแม่นะคะแม้กระทั่งแม่ของนันตัวเองนันก็ไม่บอกนะว่า เออนันปวดท้องแล้วนะคะนันก็อยู่อยู่จนถึงสามทุ่มอ่ะทุกคน เออสามทุ่มมันก็ปวดทุกสิบนาทีนันอาบน้ำเสร็จเนาะก็ปวดทุกสิบนาทีสิบนาทีนันก็ไปโรงพยาบาลนะคะไปโรงพยาบาลก็คลอดนั้นคลอดเจติมตอนตีสองนะคะ เออคลอดตอนตีสองเนาะก็ หมอใหญ่เป็นคนทำคลอดให้เองนะคะนันก็นันก็ไม่ได้ว่ามันมันจะเจ็บช่วงตอนที่ว่าเราออกจากโรงพยาบาลแล้ว มันจะเจ็บแผลที่หมอเขาเย็บให้ประมาณนั้นนะคะถ้าเราคลอดเองเนาะ ก็จะเจ็บประมาณ หนึ่งอาทิตย์แผลก็จะหายนะคะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะเออเนาะก็ไปคำถามที่สองนะคะเจนันอยากหาน้องเอ่อเจนันคิดจะหา หาน้องให้เจติมไหมก็ถ้าถามว่าอนาคตข้างหน้าคิดจะหาไหมก็น่าจะมีอีกคนหนึ่งนะคะอีกจะสักประมาณสอง สาม สี่ ห้าปีก็น่าจะมีให้เจเขาอีกคนหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้มีเพื่อนกันเนาะ อ่าอย่างอย่างน้อยก็ได้มีพี่น้องเขาเนาะสองคนนะคะมันจะไม่โดดเดี่ยวเกินไปเนาะเออ แต่ถ้าถามว่าเร็วๆนี้คิดจะมีไหมก็เร็วๆนี้น่าจะยังนะคะจันจะขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่ายังนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอ่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเออหาเงินก็ยากหางานก็ยากนะคะ ก็การที่เรามีลูกอีกคนนึงเราเลี้ยงเขามานะคะมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากด้วยความที่เราก็มีภาระเยอะด้วยนะคะก็ตอนนี้น่าจะยังนะคะส่วนอนาคตข้างหน้าก็คิดจะมีนะคะเออ ก็คำถามต่อไปนะคะเจนัน อนาคตข้างหน้าเจนันจะซื้อสิบสองล้อไหมอนาคตข้างหน้าก็จะซื้อสิบสองล้อไหมถ้าถ้าพูดถึงเรื่องว่าอนาคตข้างหน้านะคะถ้าคิดว่าถ้านันมีโอกาสที่จะได้ออกรถอีกครั้งนะคะนันก็จะออกเป็นรถพ่วงเลยนะคะเพราะว่าน่าจะไม่เอาสิบสองล้อแล้วนะคะก็คือเอาพ่วงไปให้มันเสร็จเสร็จเบ็ดจบ แบบเบ็ดเสร็จจบไปในทีเดียวเลยอะ่ะเออนั่นแหละเนาะเอาพ่วงไปเลยดีกว่านะคะถ้ามีบุญวาสนาถึงนะคะทุกคน ก็ไปคำถามต่อไปนะคะ ใครขับรถเกี่ยวช่างนกครับใครขับรถเกี่ยวนะทีแรกเพราะว่าจะให้พี่อีก็คือช่างอีเนาะมาช่วยขับก่อนนะคะแต่ณที่นี้ก็คือยังไม่แน่ใจนะคะว่าแกจะมาช่วยเราขับไหมนะคะก็แกยังก็ก็น่าจะยังไม่ confirm เนาะก็ต้องณที่นี้ก็ต้องรอดูอาการ แผลที่มือช่างนกด้วยนะคะว่าเออพอไหวไหมนะคะแต่เห็นเห็นเจโบพูดในคลิปนะคะว่าถ้าจะกลับมาทำงานปกติได้ก็คือหกเดือนนะคะ แต่ถ้าทำนิดๆหน่อยๆก็น่าจะได้อยู่นะคะอันนี้ก็ต้องรอกะต้องรอดูการฟื้นตัวฟื้นตัวของอ่าช่างนกด้วยนะคะเออเนาะ ก็ อ่า คำถามต่อไปนะคะทุกคน เจนันอายุเท่าไหร่นันอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะนันยี่สิบเอ็ดปีนะคะก็ อ่าเสียเนกอายุเท่าไหร่เสียเนกอายุยี่สิบห้าปีนะคะทุกคนเราห่างกันสี่ปีนะคะทีแรกก็ว่าคบกันนี่แบบว่านันนี่คงได้แฟนแก่มากเพราะว่าตอนกินข้าวนันเป็นคนชอบกินข้าวแล้วร้องเพลงมากแล้วแม่ก็จะบอกว่าโอ้ยอย่ากินข้าวร้องเพลงเดี๋ยวจะได้ผัวเออสมัยแบบคนแก่เนาะเดี๋ยวจะได้ผัวแก่อะไรอย่างนี้ ก็ทีแรกก็คิดว่าเออทำไมตัวเองได้แฟนแก่จังแต่พอไปไปมาก็คือห่างกันแค่สี่ปีด้วยความที่สี่ปีนี้เราก็มีอะไรคล้ายๆกันแล้วก็ ปรับตัวเข้าหากันเรื่อยๆนะคะก็จึงได้อยู่กันจนทุกวันนี้นะคะ เออนะคะ ก็คำถามต่อไปนะคะเจนัน อัปเดตบันไดรถเกี่ยวให้ดูหน่อยก็โอเคนะคะเดี๋ยวนันจะทำคลิปอัปเดตบันไดรถเกี่ยวหลังจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอัปเดตกันนะคะว่าช่างเขาทำกันถึงไหนแล้วนะคะทุกคนก็รอให้ พี เอฟ ซี ติดตามดูได้นะคะทุกคน ก็คำถามต่อไปเนาะ เอาอะไรดีอะ เดี๋ยวหาก่อนเด้อ อ่ะก็คำถามคำถามต่อไปกันเลยนะคะทุกคน ก็บ้านเจนันทำราคาหมดอ่าหมดเท่าไหร่นะคะราคาทั้งหมดเนาะ ก็นันจะบอกว่าบ้านนัน คนมาเห็นก็จะบอกว่าอู้ถึงล้านเนี่ยประมาณถึงล้านล้านกว่าเนาะนันก็จะบอกว่าบ้านนั้นไม่ถึงล้านนะคะราคาประมาณเก้าแสนนะคะ เนาะเก้าแสนก็อ่าคำถามต่อไปเจนัน รีวิวบ้านให้ดูหน่อยนะคะก็มี เอฟ ซี หลายคนแบบทักมาบอกว่าเออหาคลิปที่นั้นรีวิวบ้านไม่เจอนะคะก็คือนั้นเคยรีวิวไปแล้วนะคะรอบหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ข้างล่างแบบมันนานมากก็เดี๋ยวนันจะมาทำคลิปรีวิวบ้านให้ดูอีกครั้งนะคะแต่ตอนนี้นันก็จะขอบอกเลยนะว่าบ้านนั้นไม่มีอะไรเลยนะคะมันโล่งโจ้งมากเลยนะคะก็เราดูในคลิปนะคะ ก็คำถามต่อไปเนาะ คิว แอนด์ เอ เจนันเจนิกทำงานใครดูเจไอติมคะก็บางวันถ้านันกับเจนิกต้องออกไปด้วยกันจริงๆเนาะก็คือถ้าแม่ไม่ว่างนะคะก็คือถ้าย่าฝั่งย่าไม่ว่างเนาะนันก็จะให้ฝั่งยายดูนะคะส่วนมากก็จะเอาไปเก็บไว้กับยายนะคะ นั่นแหละเออก็ยายจะเป็นคนดูนะคะ ก็ส่วนมากนันก็จะเป็นคนเลี้ยงเองนะคะนันไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่นะคะก็ส่วนมากมีแต่เจนิกออกไปทำงานนะคะ อืม เจนันรีวิวรถ อ่าทุกคันให้ดูหน่อยโอเคค่ะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวนันจะมารีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เจนันเรียนจบสาขาอะไรครับชอบกินอะไรมากที่สุดนันเรียนจบสาขาเลขาและการจัดการนะคะทุกคนเลขานะไม่ใช่เลียขา <laughs> เออนั่นแหละเออนะคะนันชอบกินอะไรมากที่สุดนันก็กินได้ทุกอย่างค่ะเป็นคนง่ายๆไม่เรื่องมากแต่นันไม่กินเนื้อดิบแค่นั้นเองนะคะ อืม ก็ไปคำถามต่อไปนะคะรถกระบะพี่โหลดเท่าไหร่ก็โหลดรถกระบะนั้นเป็นตัว All New ยี่สิบนะคะเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะคะก็เป็นตัว แซด พี นะคะก็นั้นก็จะโหลดหน้าสองหลังสี่นะคะก็จะใส่ล้อแม็กเนาะล้อแม็กก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็กระโปรงหน้าจะใส่คาร์บอนนะคะข้างในรถจะใส่ดิฟฟี่นะคะก็ส่วนคาร์บอนนั้นก็จะแจ้งไปทางขนส่งว่ารถนั้นสองสีนะคะก็คือสีส้มกับสีดำนะคะก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เออ เนาะ อ่านะคะ ก็ไปคำถามไหนดีอะ อืม บ้านเกิดเจนันอยู่ที่ไหนคะบ้านเกิดเจนันนั้นอยู่บ้านทำนบนะคะก็ห่างจาก หมู่บ้านเจนี้ก็ถัดอีกหมู่บ้านหนึ่งก็จะถึงหมู่บ้านนั้นเลยนะคะบ้านเราอยู่ใกล้กันนะคะก็ ไม่ ก็ยังไงอะ ก็อยู่บ้านใกล้กันเนาะเออนะคะ ก็อยู่ตำบลด้วยกันนั่นแหละเออ ประมาณนั้นนะคะแต่แค่อยู่คนละหมู่บ้านกันแค่นั้นเองนะคะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ให้ดูอีกนะคะว่า จะมาทำคลิปอะไรอีกต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบาย